โชคชะตาของคนเกิดเดือน9คือคนเกิดปลายเดือนกรกฎาคม ถึงประมาณกลางเดือนสิงหาคม คนเกิดในเดือนนี้ เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง ต้องการเป็นใหญ่ในหน้าที่การงานเป็นอย่างยิ่ง หนทางใดที่ตนจะสามารถเป็นใหญ่แล้วล่ะก็ เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาของเขายิ่งนัก ในบางครั้งก็ทำงานในแบบเสี่ยงๆซึ่งเข้าลักษณะของคนเกิดในเดือนนี้อยู่แล้ว และแม้จะมีอุปสรรคหนักหนาสักปานใด เขาก็จะพยายามหาทางกระทำให้การงานนั้น สำเร็จลงให้จงได้ นับว่าเป็นโชคชะตา และความมีวาสนา ของคนเกิดในเดือนนี้ประการหนึ่ง คือไม่ว่างานสิ่งใดก็ตาม หากว่าคนเกิดในเดือนนี้ เข้าไปร่วมมือแล้ว จะต้องหาทางผลักดัน ให้การงานเหล่านั้น สำเร็จลงด้วยดีทุกประการ จึงเป็นที่รักใคร่ของบรรดาเจ้านายเป็นอย่างยิ่ง ลงว่าเจ้านายสั่งงานการอย่างใดแล้ว หากว่าเขารับปากแล้วล่ะก็ งานนั้นจะต้องสำเร็จลงอย่างดีที่สุด ยากที่คนอื่นจะทำได้เสมอเหมือน คนเกิดในเดือนนี้ ไม่ว่างานการใดก็ตาม ที่ต้องตากตำและเหน็ดเหนื่อยสักประการใด ตนเองจะลงมือกระทำด้วยตัวเองเสียด้วยซ้ำไป ทำให้ชีวิตในอนาคตของเขา เจริญรุ่งเรืองอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยทีเดียว เป็นคนรู้จักคิดอ่าน และกระทำการงานอย่างมีระเบียบเรียบร้อยเป็นยิ่งนัก ชายที่เกิดในเดือนนี้ เป็นคนชอบทำงานจนเกินกำลังของตน อันเนื่องมาจากความขยันหมั่นเพียร ประกอบกับเป็นคนมีมานะอดทนเป็นประการสำคัญ งานใดที่คนอื่น บอกว่ามีอุปสรรคแล้ว เขาก็จะเอาตัวเข้าไปพัวพันอยู่ด้วย อย่างไม่ยอมพ่ายแพ้เลยทีเดียว และงานดังกล่าวนั้น ก็จะสำเร็จ โดยไม่มีส่วนเสียหาย หรือคั่งค้างแม้แต่น้อย เพราะเป็นคนมีนิสัย ที่ไม่ชอบให้การงานคั่งค้าง และที่สำคัญก็คือ ชอบทำตัวเป็นหัวหน้า ในวงการงาน ซึ่งในบางครั้ง ตนก็ไม่นึกเหมือนกัน ว่าจะต้องกระทำ แต่บรรดาเจ้านาย หรือเพื่อนฝูง ไม่ยินยอมให้เขาหยุดอยู่นิ่ง คอยให้การสนับสนุนเขาอยู่เสมอ หญิงที่เกิดในเดือนนี้ เป็นคนชอบเข้าสังคม สนใจในเรื่องของสังคมเป็นอย่างมาก เพราะส่วนใหญ่มีความโชคดีในเรื่องคู่ครองเป็นอย่างยิ่ง คู่ครองมักจะมีตำแหน่งหน้าที่สูง ในการงาน หรือเป็นหัวหน้า ประกอบการงานทุกอย่าง ในหมู่บ้าน หรือเขตของตน ต้องได้รับการเชื้อเชิญ ให้เป็นใหญ่อยู่เสมอ ทั้งๆที่ตนเอง ก็ไม่พึงปรารถนาที่จะเป็นเช่นนั้น ทำให้หลบลี้หนีหน้า จากสังคมไม่ได้เลย คู่ครองของคนเกิดในเดือนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นคนผิวเนื้อสองสี กระเดียดไปทางขาวเล็กน้อย การครองเรือน เป็นไปอย่างมีความสุขสมหวังทุกอย่าง จะทำการงานใด ก็ชอบให้การช่วยเหลือ แก่บรรดาผู้ได้รับความทุกข์ยาก อย่างไม่ยอมที่จะอยู่นิ่ง อันหนึ่งบางตำรากล่าวว่า คนเกิดในเดือนนี้ เป็นคนชอบคิด ชอบใช้สติปัญญา ในบางครั้ง ก็เกินกว่ากำลังความสามารถของตน จนในเวลาหลายต่อหลายครั้ง เป็นโรคประสาทอย่างอ่อนๆ ไปได้เหมือนกัน และชอบทำตัวสูงกว่าคนโดยทั่วไป จึงมักจะหาเพื่อนฝูงที่แท้จริงได้ยากยิ่ง ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเขาเบื่อหน่าย ต่อการทำตัวเป็นเจ้านาย ของคนเกิดในเดือนนี้ เป็นประการสำคัญ สำหรับในเรื่องของความรัก คนเกิดในเดือนนี้ ไม่ค่อยสนใจเท่าใดนัก ถือเสียว่าเป็นเรื่องธรรมดาสามัญของคนโดยทั่วไป แต่แล้วก็มักจะมีเรื่องช้ำใจบังเกิดแก่ตนจนได้ โดยที่ตนเองไม่คาดฝันเอาไว้ก่อน ความรักส่วนใหญ่ที่คนเกิดในเดือนนี้ได้รับ มักจะเป็นความรักลวงเสียมากกว่า จึงควรระมัดระวังในเรื่องดังกล่าวนี้ไว้ด้วย โรคประจำตัวของคนเกิดในเดือนนี้ ได้แก่โรคกระษัย โรคเกี่ยวกับเส้น และโรคเกี่ยวกับตาเป็นสำคัญ สีประจำตัวของคนเกิดในเดือนนี้ คือสีแสด หรือสีแดงเลือดนก